สวัสดีครับ P4 ภาคครับกับคอนเทนต์ใหม่นะครับ Souped Up Special by พญานาคนะครับนี่ ด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาคเนี่ยก็พาเรามาพบกับตัวตึงตู่โคราชฮิปโปกาลาดนะครับ เห็นตูดเนี่ยแม่ อวบๆมนๆ ไปท้ายโดนัท แน่นอนครับ R35 GTR แน่นอน ตอนนี้คือรถพวกนี้เนี่ยรับรองเลยว่าไม่ใช่รถถนนขับเล่นนะครับเป็นรถที่เตรียมตัวไว้เพื่อการแข่ง Souped Up กลางปี 2024 นะครับ ดูนะฮะ นี่ไม่ได้อำนะ นี่คือฐานยึดล่มนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยบอกเลยครับว่า มาเลอ่ะมาแน่ แต่โคราชอ่ะมากว่า
ครับผมพี่พีผมว่านะ รอบนี้ของตู่โคราชอ่ะไม่ใช่แค่มาเลละรถไทยอ่ะ speed ดีเองก็ตามพี่อ้วนเองอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้วนะ
ธรรมดาครับ มันคือเรื่องของการแข่งขันไง ปีที่แล้วคุณส่งการบ้านไว้ยังไง ปีต่อไปก็คือคนที่มาเนี่ยเขาพยายามจะทำลายสถิติ สถิติมีไว้ทำลาย แต่ว่าบอกเลยครับ คันนี้ Souped Up สะเทือนแน่ครับ บอกให้ก็ได้ว่ารุ่น PRO 6 อยู่ยากแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเราไปพบกับตู่โคราชครับว่าคันนี้เขาทำอะไรไปบ้างบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน นี่เลยครับ ตัวตึงครับตู่โคราชฮิปโปกาลาดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แน่นอนครับสาย drag คนนี้ไม่ยอมใคร แต่ปีนี้เนี่ยแน่ๆเป้าหมายใหม่เนี่ยมาละก็คือคันนี้อ่ะเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงต้องเป็น
ครับพี่ ครับพี่
R35
อยากพัฒนาวงการเห็นต่างประเทศเข้ามาแข่งมันก็เป็น R35
สกิด
บ้านเรายังไม่มีคนทำ
ครับ
มีรถอยู่พอดี
มีรถอยู่พอดีเดี๋ยวนะคือ
ใช่พี่
R35 ปกติเนี่ยเขาก็จะไปแต่งขี่เอิดๆกัน แต่นี่มึงตัดเป็นรถ drag อย่างนี้เลยนะ R35 เนี่ยเราศึกษาอย่างว่าข้อได้เปรียบเสียเปรียบของมันกับรถที่เราคุ้นเคยอย่างเช่นเซฟิโลหรือ 200 เปรียบเทียบกันก่อน
จริงๆผมศึกษามาประมาณ 5 ปีแล้ว
5 ปีเลย
แต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีจังหวะได้ทำด้วย
ครับ
body เนี่ยมันดีกว่ารถยุคเก่าอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นรถ top speed ด้วยดีไซน์สรีระทุกอย่างเนี่ยมันออกมาให้เป็นรถ
ครับ
top speed
ก็คือพูดง่ายคือขับ300ได้ทุกเมื่อ
ใช่เราจะสังเกตได้ว่าที่เขามาแข่งบ้านเราเนี่ยเขาวิ่ง
ครับ
8 ต้นจริงเขาเข้าเส้นเกือบ
ครับ
300 ครับ
ครับ
296 280 กว่าเนี่ยซึ่งมันผิดแปลกจากเซฟิโล200 บ้านเรา
ถ้าเซฟิโลวิ่งเวลาเนี้ย <coughs> จะเข้าเท่าไหร่
เซฟิโลวิ่ง 8 ต้นก็ 285
แต่รถของเขาเนี่ยที่แน่ๆคือวิ่ง top speed เกือบ300เนี่ยหรือ 300เนี่ยไม่ต้องใช้ร่มเลย
300 ไอ ใช่ครับ
เบรกตีนอย่างเดียว
เบรกหน้าเขาใหญ่ด้วยนะพี่คือมันเป็นรถที่ออกแบบมาสำหรับความเร็วพี่
ครับแล้ว แล้วเรื่องของน้ำหนักคันนี้ R35 เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าน้ำหนักมันมาก
ครับพี่
แล้วเราจะทำยังไง
คือเป็นอย่างนี้ รถเดิมเนี่ย มันหนักด้วยเกียร์ด้วย body ด้วยอะไร
ครับ
เขาอาจจะออกแบบมาให้วิ่งความเร็วอย่างเดียว มันเขาไม่ได้ออกแบบมา
ใช่
quarter mile ทีนี้เราก็มาดัดแปลงสิ่งที่เราเห็นว่ามันเสียเปรียบ
สำหรับ อย่างเช่นเอาเรื่อง body ก่อนแล้วกัน
น้ำหนัก body ก็น้ำหนักครับ
ครับ
เราก็ อะไรเบาได้ ก็เบาไปเลย ตัดไป
ตัดไปตรงนี้มึงก็ตัดนะอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์ละ
ใช่พี่
หัวไฟเบอร์ทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ด้านท้าย
ด้านท้ายก็ตัดครับ
รถวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคันนี้คือรถเคยวิ่งได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ รถวิ่งได้มีทะเบียนครับ
อ๋อ โอเคข้างหลังเราตัดอะไรออกบ้าง
ข้างหลังก็ตัด subframe ตัดแก้มตูดคือในแก้มตูดเนี่ยมันมีอุปกรณ์เยอะมาก
ก็คือมันจะมีของ control อุปกรณ์ขับสีอะไรของมันก็ว่าไป
ผมก็เปิดตูดเป็นรถ drift ไปเลยถ้ายังไม่ได้ปิดโป่งเนี่ยจะเห็นว่ามีแค่ซับในอย่างเดียว
เมื่อกี้ผมหันไปดูเนี่ยต้องหันไปดูเลยอ่ะมันโล่งจริงๆ
ครับพี่ ใช่พี่ถ้าเราอยากเร็วกว่าที่เขาวิ่งกันอ่ะ
ครับ
มันจะมีอะไรนอกจากน้ำหนักก่อนอย่างแรกใช่ครับ
คือของเขาวิ่งแบบเป็น full stock body จริงๆคือไม่ได้ตัดอะไรเลยน้ำหนักผมจำได้ว่าตอนชั่งเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ตัน7มั้ง
ตัน7กว่าเกือบตัน 8ซึ่งแบบเป็นรถ
ใช่ครับ ตัน 7
drag ที่หนักที่สุดเท่าที่เคยทำ Souped Up มา
ใช่ครับ
นะครับคันนี้คิดว่าจะเหลือประมาณเท่าไหร่
เมื่อวานนี้ผมชั่งแล้วผมเอาแบตเตอรี่เอาทุกอย่างใส่เอาถังน้ำใส่แทนถังน้ำมันอะไรเงี้ยคือจำลองอุปกรณ์ทุกอย่าง
ครับ
รวมผมนั่งเนี่ยตัน4เกียร์แล้วก็จำลองน้ำหนักเอาน้ำหนักโยนไว้
โอเคแต่เกียร์เนี่ยผมจะยั้งไว้ก่อนเพราะว่าแอบเห็นรู้ว่าแอบมีทีเด็ดโอเคเอาเรื่องเครื่องก่อนเห็นว่าพวกอะไรเครื่องอะไรนั่นนู่นนี่สั่งออกมาเนี่ย
ตัน 4
ราคาซื้อบ้านหลังใหญ่ได้หนึ่งหลังครับเริ่มจากเครื่องก่อน นี่ผมเห็นก่อนเลยเทอร์โบ
เครื่อง อันนี้เป็นเครื่องโมเดลเลยเครื่องตั้งแบบเครื่องจริงรออะไรมา
ครับ ครับผม
เครื่องก็
เครื่องกี่ซีซีครับ
4,100 ครับ
4.1 เป็นชุดขยายของ
เป็นข้อ billet เป็นข้อของไบอันที่ทำให้พวก ETS AMS อะไรเงี้ยเขาใช้ข้อนี้หมด
อ๋อ ครับครับ
เราก็ใช้ข้อเหมือนเขา
พอ 4.1 ลูกก้านข้อชุดเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ลูกก้านข้อประมาณ 700,000
700,000นี่คือเอาซื้อมาแล้วก็วางไว้ก่อนยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
ลูกก้านข้ออย่างเดียวครับ
700,000
700,000
โอเคโอเคแล้วก็ฝาสูบ
ฝาสูบก็มีวาล์วมีอะไรคือเป็นงี้ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ซื้อเครื่อง complete ซื้อเครื่องสำเร็จคือมันเป็นงี้ฝรั่งอ่ะเขาจะมีขายอัลฟา 1,500 1,700 1,900เราอ่ะไม่ได้ซื้ออย่างเขา เราอ่ะมองว่าที่เขาใส่อ่ะมันมีอะไร เราก็เบิกของมาใส่อย่างฝาสูบเนี่ย ผมก็ทำเหมือนที่ผมเคยทำฝาสูบก็
ครับ
handmade บ้านเราแต่ก็มีวาล์วมีอุปกรณ์ทุกอย่างมี cam มีอะไรครับ
แคมของอะไรครับ
เคียวฟอร์ดครับ
ครับชุดฝาบน
ชุดฝาบน
เท่าไหร่ครับ
วันนั้นนั่งหนอต้องมี 500,000 ครับ
1.2 ล้านนะ
ครับ
โอเค กูเครียด คือเฉพาะเครื่องอ่ะ1.2 ล้านละเฉพาะของใช่ไหม
1.2 ล้านมันยังไม่เสร็จนะพี่
ก็ใช่ไง <laughs> แล้วก็ตัวเครื่องอีกอ่ะ
<laughs> คือฝาเนี่ยที่มันแพงกว่าอย่างอื่นเนี่ยเราอย่าลืมว่ามันมีแคม4เส้น ทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนคูณ2
ครับฝาสูบ2อัน
ฝาสูบ2อัน
คูณ2อันนะ
แคม4เส้น
ครับ
เฟืองแคมก็ต้องมี4อัน
ฮะเอาเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วถ้าเครื่อง R35 เครื่องตอนนี้เครื่องตัวหนึ่งอ่ะตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เครื่อง short block ผมเห็น 400,000 นะ
400,000 แล้วนะ
เครื่องเดิมเชียงกง
<laughs> ก็คือมีเฉพาะท่อนตรงไม่มีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น
ใช่ครับ
400,000
400,000 คือกำลังมองอยู่ว่าถ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ยคงจะต้องยกเครื่องในรถบ้านผมเนี่ยออกมาทำ
ก็จะถามอยู่ว่าถ้ามันพังขึ้นมาตู่จะทำไงว่าไปเดินซื้อเซียงกงไม่ได้แน่ๆอ๋อ
ผมมีเก็บไว้2ตัว ตัวหนึ่งกำลังทำอยู่เป็นเครื่องตัวจริง
ครับ
อันนี้ตัว2
ครับ
แต่ตัวเนี้ยประกอบมาลูกกันข้อ
ครับ
แต่มันรับได้แค่ประมาณ 1,300 อันนี้เอาไว้เป็นเครื่องสำรองแล้วถ้ามีอะไรใช้ตัวนี้เสร็จปุ๊บคงต้องเอาตัวในรถแหละ
คือถ้ามีอะไรขึ้นมาปุ๊บก็ขับรถคันนี้ไปคลองห้าเลยแล้วก็ยกแม่งออกเลยว่างั้น
ก็ว่าจะขับไปเพราะว่าอาจจะมีอะไรเสียหายจะได้ถอดใจได้เลย เผื่อไว้
คือมันไม่ง่ายเหมือนกับ 2J หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบเฮ้ยยกหูแล้วมันมีไงไอ้นี่แม่งใครจะมีวะเนี่ย
นั่นแหละครับ ใช่ ใช่ก็คงต้องขับรถบ้านอะไรไป
โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นสำรองแล้วกันแต่ว่าไม่อยากให้ลื้อนะแต่ถ้าลื้อมาก็เรียกด้วยแล้วกันจะไปทำคอนเทนต์
ครับพี่ <laughs>
โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงครับคือเทอร์โบเนี่ย
ครับพี่
ผมเห็นเนี่ย2ลูก
2 ลูกครับ
แต่ข้างในห้องเนี่ยมีอีก 4 สั่งมาทำไมเยอะแยะวะ
ใช่ครับผมมีทั้งหมด 3 ก็ย้อนกลับไปเรื่องเดิม ฝรั่งเนี่ยหรือว่าคนที่ใช้บ้านเราเนี่ย เขาก็จะซื้อ 1,200 1,400 1,600 1,800ซึ่งเราไปถามเขาเนี่ย
ซื้อ
เขาบอกว่าเขาไม่ทราบเลย
ก็คือซื้อสำเร็จแหละ
เขาจิ้มตามแคตตาล็อกมา
on shelf on shelf
แล้วเขาก็ส่งรูปให้ผมดูเราก็ สรุปมันไซส์ไหนวะเนี่ย หน้าตามันคล้ายๆกันหมด เรา
เพราะว่าวางอยู่เนี่ยก็ผมก็แยกไม่ออกนะ
ใช่เราก็ประมาณว่าซีซีเท่าเนี้ย ความจะเป็นไปได้ประมาณนี้แล้วกันก็เลยไล่มา3เบอร์
สามเบอร์สามเบอร์ไม่
คือตอนแรกอ่ะผมซื้อลูกเล็กสุดก่อน
ครับ
พอลูกเล็กสุดปุ๊บเราไปเห็นรูปที่เขาส่งมาให้อ้าวแม่งใหญ่วะเปล่าวะ ก็เลยซื้อใหญ่
ใหญ่ไปปะวะ
ทีนี้ พอไปซื้อใหญ่เนี่ยมันตกลูกละ1,000กว่าม้าอ้าวรถกู 2,000 ม้าแม่งเกินไปเปล่าวะก็เลยอ้าว
เริ่มเล็กตอนแรกเล็กไปปะวะตอนนี้เริ่มใหญ่ไปปะวะ
ใช่ก็เลยซื้อตรงกลางมาอีก
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ลูกเดียว3 step มัน6 ลูก
คือ ใน6ลูกเนี่ยใช้เวลาประมาณ2คืน
ครับ
ในความสับสน
ในชีวิต
ในชีวิตก็เลยเนี่ยเอามา
คือสั่งเลยแล้วกันไม่งั้นก็ไม่รู้
ใช่ครับ
ครับเทอร์โบ6ลูกนี้ครับราคาเท่าไหร่
6ลูกเหรอแสนกว่าบาทก็700,000นะ
แสนกว่าบาท700,000โอเคเทอร์โบอย่างเดียว700,000
ใช่ครับ นี่ผมหมดไปเท่าไหร่2 ล้านกว่าแล้วยังไม่เห็นมีอะไรเลย
2 ล้านแล้วนะนี่แค่นี้ 2ล้านแล้วนะเป้าหมายแรงม้าที่ตั้งไว้
ใจอยากได้เยอะๆแหละ แต่เรามา limit ที่เสื้อสูบเสื้อเดิมเนี่ยฝรั่งเพื่อนกันบอกว่า boost ได้90 ปอนด์
ก็เยอะนะ
90 ปอนด์นี้6 บาร์ป่ะ
ประมาณ
เราก็บอกว่าคือผมเป็นคนยังไม่เชื่ออะไรเราก็หารหน่อย ครึ่งหนึ่งของมันแล้วกัน45 ปอนด์3 บาร์ เพราะนั้นเราอ่ะจะ boost แค่3 บาร์
ครับ
3 บาร์ด้วยเทอร์โบแต่ละไซส์เราก็น่าจะมีประมาณสัก 1,500 1,600 ถึง 1,800คือที่เรามีเทอร์โบนะ
ครับ
แต่ทีนี้1,800เนี่ยเขาก็ว่ากันว่าเสื้อเนี่ยมันจะรับไม่ได้อีกคงต้องละเมียดละไมละม่อมไปก่อนคือตอนไล่รถเนี่ยก็กะว่ามีสัก
ว่า
1,400 1,500 เพราะว่า
ครับ
1,400 1,500เนี่ยรับได้แน่ๆอย่างรถบ้านบ้านเราเนี่ยผมก็เห็นเขาใช้กันอยู่
อย่างที่เห็นนะครับอย่างรถของพี่เฮงเนี่ยก็
ใช่ครับ
ขับถนนก็ประมาณ1,000 1,500 1,600 นะตอนนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เขายังเสื้อมันยังรับได้
ครับ
ก็เลยว่าจะเอาแค่นั้นก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยว final run 3
ค่อยแลก
ถ้ายัง
ค่อยคิด
ไม่ถึงเป้าหมาย ก็คงต้องงัดมาทุกมุกแหละ
ตู่โคราชเนี่ยก็จะมีทุกมุกเขาเรียกว่ามุก run สุดท้ายเสมอ อย่างผมจำได้เลยรถของตอนนั้นก็คือรถเบิร์ด RNC ที่วิ่งเซฟิโลที่วิ่ง 7.8 เห็นตู่ว่ารอบสุดท้ายนี่กูเปิดแม่งหมดทุกอย่างแบบนะ
ครับพี่
boost ทั้ง boost ทั้งรอบ
ก็มันสุดท้ายแล้วไงพี่ สุดท้ายนี่คือเราไม่มีโอกาสได้วิ่งอีกแล้วนะ
ครับ
คือถ้ามันจะเป็นอะไรก็ให้มันเป็น run นั้นนะ
ก็วัดใจไปเลย
ใช่ครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่การวัดใจของตู่เนี่ย ตู่เขาก็จะรู้ว่าวัดใจประมาณนี้
มันอยู่ที่การวางแผนของแต่ละคน
ยัง ได้อยู่
ใช่ครับ
แต่ถ้าวัดใจแบบ over limit เนี่ยก็
ยุคนั้นกับยุคเนี่ย เทคโนโลยีกล่องเนี่ยมันต่างกัน
ครับ
ยุคนั้นเนี่ยเราไปแบบ ขับรถได้มี GPS run 3แล้วก็เปิดไปเลย
ตอนนั้นกล่องอะไรก็น่าจะ F-Con ไม่ได้มี
F-Con
Data Logging ไม่มีอะไร
เปิดไปเลยหมุนปรับ boost ไปเลย เราก็ยังไม่รู้เลยว่าหมุนปรับ boost ไปเนี่ยมึงจะไป boost เท่าไหร่จะเกินไหมจะน้อยไปหรือเปล่าแต่กล่องสมัยเนี้ย
ครับ
ตั้ง target เลย run ต่อไปเนี่ยจะ boost เท่าไหร่3 บาร์ 5ก็ใส่ไปเลย350กิโล เดี๋ยวมันก็ไป350อ่ะ
คือคีย์ไว้ก่อน
ใช่
ดีไว้กล่องเดี๋ยวนี้ฉลาดมาก
Data log เราดูด Data log ของ run ก่อนนั้นเนี่ยเราดูดมาประมวลผล ว่าโอเค เครื่องไหวไหมความร้อนเดินไหม air temp เป็นไง fuel press oil press
ครับ
คือมันเหมือนมี GPS แล้วก็มีเขาเรียก อะไร Data log เอามาคำนวณเดี๋ยวก่อน
Data Log ให้เราดู
F-Con เนี่ย oil press fuel press ไม่มี Diffy เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปเยอะ
ครับก็นี่แหละก็เรียกว่าตู่ก็ใช้เทคโนโลยีมาอัปเกรดทำให้รถมันสามารถขับได้เสถียรขึ้น
ใช่ครับพี่
แล้วก็มาถึงเรื่องเกียร์บ้าง
ครับพี่
พอบอกได้ไหม
เกียร์เหรอ เกียร์เนี่ยจริงๆมีไว้3 step
ครับ
เกียร์ Datsun นั้นที่เขาวิ่งกันผมก็มี แล้วก็พิสดารแบบบ้านเราเราก็มีแต่ความเป็นไปได้ที่จะได้ใช้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปได้ <laughs> มันต้องลองครับทั้ง3อันอ่ะ
ครับ
อยู่ที่ว่ารถเราเสร็จตอนไหนมีเวลาไล่เมื่อไหร่
แล้วเรื่องเกียร์พอแย้มๆบอกผู้ชมหน่อยได้ไหมครับ
เรื่องเกียร์นี่ผมขอหมกไว้ก่อนผมจะเปิดเผยตอนที่รถมันสำเร็จแล้ว
ครับ
แล้วสำเร็จด้วยเกียร์ลูกไหน
แต่ว่าบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับตู่โคราช วงเล็บนะครับเป็นความถนัดของแต่ละคนนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงเรื่องของระบบส่งกำลังเฟืองท้ายเราใช้เฟืองท้ายของอะไร
ครับพี่ ครับพี่ เฟืองท้ายก็ตามเกียร์แต่ละลูกที่เรามี
ครับ
ถ้าเราใช้ Datsun เราจะเป็นเฟืองท้ายลูกหนึ่ง
ครับ
แล้วเรามี2ลูกก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เราอาจจะมีของเยอะไปค
ครับ
ือตอนนี้เรามีของทั้งหมด3ชุด
ครับ
เราต้องดูว่าณวันเวลาที่รถพร้อมวิ่งเนี่ยความสามารถเรา ความรู้ที่เรามีกับเวลาเนี่ยเราเหมาะกับลูกไหน
เวลา คันนี้ตั้งเป้าหมายเวลาไว้เท่าไหร่
คือผมมอง
เอาแบบในใจจริงๆอ่ะ
คิดแบบบ้านๆนะเมื่อก่อนผมทำรถพี่ก๊อฟเอสคา
สกาย
สกายไลน์ R32 1,200 ม้า
ครับ
ยาง26ผมวิ่ง 8.1 เข้าเส้น266น้ำหนักรถตอนนั้นตัน5
โหคันนั้นแทบไม่ได้ตัดเลยนะคันนั้น body เดิมด้วย
ครับ ผมก็คิดแบบบ้านๆอ่ะ คันนี้เรามี 1,600เราหนักตัน4เราวิ่งด้วยยางที่ใหญ่กว่าทุกอย่างมันน่าจะเร็วกว่าคันนั้นคือ
ครับ
drag เนี่ยผมว่าสำหรับผมนะมันคือการกดเครื่องคิดเลขการคำนวณทุกอย่างถ้าคันนี้มี
ครับ
1,600แล้วหนักไม่เกินตัน4 ผมน่าจะวิ่งประมาณ 7.7
ผมเชื่อว่าศักยภาพของรถเนี่ยกับคนเนี่ยผมว่าได้แน่นอนยังไงก็ต้องได้ถ้าสมบูรณ์
ความน่าจะเป็นนะ
ความน่าจะเป็น
7.7 ช้ากว่านั้นเดี๋ยวเราก็ทำให้ตามเป้าหมายถ้าเร็วนั้นก็กำไร
ครับ อันนี้เราก็เอาใจช่วยนะผมเชื่อว่าศักยภาพของรถกับคนเนี่ยได้อยู่แล้วตู่ขับเอง
ขับเองครับ
ครับ แล้วก็เคยลองไหมครับลองเทียบกันหน่อยว่านี่ใส่เครื่อง 2J 3400 กับไอเนี่ย 4.1 เนี่ย ผมว่ามันน่าจะดึงคนละ
คือ
feel เลยนะ
ก่อนจะทำคันเนี้ย ผมว่าเอารถบ้านผมเนี่ยไปวิ่งคลองห้าไปเก็บข้อมูลทุกอย่างไปดูท่านั่งท่าเข้าไฟค่าอะไรเข้าเส้นแล้วมันเป็นไงคือเราทดลองมาหมดแล้ว
ครับ เดี๋ยวท่าเข้าไฟมันต้องมีท่าด้วยเหรอวะ
คือ รถเข้าไฟ stage เนี่ย
ครับ
มันเป็นทรงไหน วิสัยทัศน์เป็นยังไง
อ๋อ
เข้าเส้นไปแล้วซึ่งรถผมเนี่ยผมว่ามีไม่เกิน700มานะ
ครับ
วิ่ง11ต้นอ่ะ
โหแล้วรถแม่งหนักตัน8กว่านะ
รถผมเดิมๆเลย ผมก็เลยมองว่า ความเป็นไปได้ก็น่าจะมี
อาจจะด้วยว่า torque หรือว่า traction มันที่ดีที่มันดี
ใช่ครับ
60 ฟุตอยู่เท่าไหร่ครับไอ้คันนู้นอะ
18
18รถหนัก2ตัน
ใช่ครับ
ก็โอเคนะ
ใช่
ไม่ได้ช้านะ
ใช่ครับ คือจากการคำนวณเลยนะ ถ้าผมออก 1.2 ปลาย 1.3 ผมมี 1,600 ผมหนักตัน4ผมวิ่งได้
ครับ
7.7
ครับผม ตู่แล้วก็อีกเรื่องนึงครับที่อยากรู้คือว่าอย่างเรื่องของ time slip
ครับพี่
พูดถึงเรื่องตัวเลขละเรื่องของ time slip เนี่ยเราบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมาดูแค่402เวลาเท่าไหร่
ครับพี่
top speed เท่าไหร่แต่ว่าช่วง60ฟุต
ครับพี่
หรือว่า60ฟุต100ฟุต201เมตรมันบอกอะไรเราได้บ้าง
คืออย่างที่พี่ชนินเขาบอก
ครับ
ตลอดเวลาว่าประตูแรกของรถ drag น่ะคือ60ฟุต
ครับ
ถ้า60ฟุตคุณดีที่เหลือ กลางเส้น1,000ฟุตเอ้ย1,000เมตรหรืออะไรทุกอย่างอ่ะ
ครับ
มันจะเร็วหมด
แล้วก็มันจะคำนวณได้ด้วยใช่ไหมว่าสมมติว่าเฮ้ยแบบสมมติว่าถ้ารถเราเคยวิ่งเวลาเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้ว60ฟุตเราดีขึ้นจาก 1.4 เป็น 1.2 อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เวลาปลายมันควรจะเท่าไหร่
60ฟุตลง1จุด
ครับ
เวลาปลายเนี่ยส่วนมากจะลงประมาณ 1.5 หรือ2จุด
ในรถแรงม้าขนาดนี้
ในรถคันเดิม
สมมุติว่า 10.0 กลมๆ
ครับพี่
60 ฟุตเคยออก 1.4 กลายเป็นออก
ครับพี่
1.3 ตีปลายเวลาเหลือเท่าไหร่ครับ
ก็ 98
98 แล้วอย่างไอ้เส้นกลางไอ้201 เมตรมันบอกอะไรเราได้ไหม
201เมตรก็บอกพลังรถพี่201เมตรสำคัญนะ ผมไล่รถเนี่ยเรา60ฟุต201เมตร
ครับ
บางคันเนี่ย201เมตรเร็วแต่ความเร็วท้ายไม่มี
ครับ
ก็แสดงว่ารถคุณตัน
ไม่แรง
เราก็ไปไล่อย่างอื่นให้มันไม่ตัน
ครับ
แล้วเราก็กลับมาดู201เมตรว่าเราตกหรือเปล่า
ครับ
มันแล้วแต่คนไล่แต่ผมว่า drag เนี่ยคือการคำนวณพี่
ครับ
คณิตศาสตร์ 100%
ก็เรียกว่าเป็นคร่าวๆนะครับจากตู่โคราชนะครับสำหรับไอ้เจ้า R35 คันนี้
ครับพี่
คิดว่าจะเสร็จวิ่งได้ประมาณช่วงไหน แฟนๆอาจจะรอดูแน่นอน
ใจผมนะ สิ้นเดือนตุลา
ครับ
แตะพื้นแน่นอน
อืม
ด้วยของที่เรามีของที่กำลังมาเนี่ยไทม์ไลน์มันถึงประมาณครบๆเลยอ่ะสิ้นเดือนนี้กันยา
ครับ
เราขอเวลาเดือนหนึ่งประกอบรถ
โอเคครับ แล้วระหว่างนี้เนี่ยเรามีอะไร อัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะโพสต์โชว์ใน XO Autosport นะครับผม
ครับพี่
ก็คร่าวๆ อันนี้ผมก็เอาใจช่วยนะ ขอให้ตู่ทำรถให้เสร็จแบบตามเวลานะครับ จะได้มีเวลาซ้อมแล้วก็ทำสถิติได้ดี
ครับพี่
นะครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันครับ เรามีนี่มาให้ครับพญานาคครับ กินแล้วสดชื่นนะครับทำรถได้ทั้งวันทั้งคืน เสร็จก่อนตุลาแน่นอนนะครับ ผมว่าถ้ากินในนี้เข้าไปเนี่ยคืนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับมอบให้ตู่โคราชนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณพญานาคนะครับ สปอนเซอร์ของคอนเทนต์ Souped Up Special by พญานาคครับไปแล้วเราเจอกัน Souped Up ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ